เอายันยันวันนี้เลย อืม ถ่ายแล้วยังนี่ถ่ายแล้วเหรออ๋อสวัสดีครับ เราอยู่กันที่กินลมชมปาล์มนะครับ บ้านดินนาใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
บ้านดินนาออกตำบลคลองพลอ่าว เฮ้ยอำเภอคลองท่อมอำเภอคลองท่อมนะครับ
อ่าอืมอำเภอคลองท่อม
ผมกระบี่นะครับ นี่เรามาดูนะครับร้านนี้ของป่าเด็ดมาก นี่อะไรแล้วนี่อะไรอะไรอะไรนี่
อ่า กวาง กวางครับ
นี่เนื้อกวางนะครับ เดี๋ยวผมชิมให้ดูเลยนะ เอาทีละอย่างเลย อือหือ ปาน ปานเลย แต่ว่ากินน้ำเก๊กฮวยก่อน อืมเรื่องนี้อะไรนี่
แกงแพ
อ่า นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยผมเลยนี่ผมไม่เคยกินแกงแพเลย เอา ชิมสักคำนะครับ ลองดูนะครับ นี่แกงแพะนะครับ อืมนุ่ม แล้วก็นี่แกงส้มกบนะครับ มา มาดูกัน นี่กบไหนพี่เต้ย
ก็ไปตรง
นี่กบเบตง
เออ
นี่กบเบตงนะครับ
เนื้อมันเนอะ
แต่มากินที่กระบี่ นี่เอามานี่เลย
เออ
กบเขากบคลองมันกบเขากบคลองมันต้องทั้งตัวอย่างนี้นะครับ เนื้อมันจะแตกไปเองนะครับ ไอ้ย่านี่นุ่มจัง ร้อย
มันต้องเป็ดกันนั่นตัวโรยนั่นเลย
อืม นี่แหละครับ เนื้อเป็นริมเป็นริมนะครับ อย่าพลาดเลยร้านนี้ อืม อร่อยจัง อืม อร่อยจริงครับอร่อยจริงครับ อย่าลืมนะครับ มากระบี่นะครับ มา อ่า คลองท่อมนะครับ คลองพลนะครับตำบลคลองพลนะครับ บ้านดินนานะครับ อย่าลืมร้านนี้นะครับ ผมกินลมชมปาล์มนะครับ นี่พี่เจ้าของร้านครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเสมอนะครับ นี่พี่เต้ยครับ เจ้าถิ่นเหมือนกันครับ ผม นี่น้องอะไรครับ
สวัสดีครับ
น้องบึ้งครับ น้องบึ้งครับ ผม มาแถวนี้ กินฟรีหมดนะครับผม โอเคนะครับผม มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีแน่นอน โอเคนะครับ ขอบคุณครับ
ถ่ายมานั่งไหนถ่ายมา